จากบุพการี คือบิดามารดา จากหมู่ญาติและหมู่กัลยาณมิตร ได้อุ้มผ้ากาสายะเข้ามา และกราบบนพระกสา เพื่อขอบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ในท่ามกลางสงฆ์ ณ เบื้องหน้าแห่งพระพุทธชินสีห์ พระพุทธปฏิมาประธาน ในพระอุโบสถของวัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้ ด้วยความศรัทธาปสาทะในพระพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และนำธรรมที่พระองค์ทรงตรัสรู้นั้น มาประกาศเผยแผ่ อันเป็นการก่อให้เกิดพุทธศาสนาขึ้นในโลก และทรงประทานพุทธานุญาต การบรรพชาอุปสมบทนี้ไว้ เบื้องต้นเธอทั้งหลาย พึงศึกษาถึงคุณความดีของพระพุทธเจ้าเสียก่อนว่า พระพุทธเจ้านั้นทรงพระคุณความดีอย่างไร พระพุทธเจ้านั้นทรงพระคุณความดี คือทรงเป็นผู้มีพระปัญญาปรีชาฉลาด สามารถรอบรู้สิ่งที่ควรรู้ สิ่งที่ควรเห็น สิ่งที่เป็นคุณ สิ่งที่เป็นโทษ สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ ตลอดถึงรู้อริยสัจสี่คือ ทุกข์ เหตุเกิดทุกข์ ทางดับทุกข์ ข้อปฏิบัติให้ถึงทางดับทุกข์ โดยไม่มีครูอาจารย์ใดสั่งสอน ส่วนนี้เป็นพระปัญญาคุณ ทรงละสิ่งที่เป็นโทษ คืออาสวะกิเลสได้หมดจดจากสันดาน พร้อมทั้งกิริยาอาการที่กิเลสสะสมมาช้านาน ทรงบริบูรณ์ด้วยพระคุณความดีเป็นอเนกประการ ส่วนนี้เป็นพระบริสุทธิคุณ ทรงมีพระหฤทัยเปี่ยมด้วยกรุณาเมตตาแก่หมู่สัตว์ ที่ยังเร่าร้อนอยู่บนเพลิงกิเลสและกองทุกข์ ทรงแสดงธรรมแนะนำสั่งสอนแก่หมู่เวไนยกรให้ได้ฟังและปฏิบัติตาม โดยไม่เห็นความเหน็ดเหนื่อยแห่งพระวรกายของพระองค์เอง ส่วนนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ผู้ที่ดำรงอยู่ในพระคุณทั้งสามประการนี้เรียกว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าแปลว่าผู้รู้ดีรู้ชอบ เมื่อพระองค์เป็นผู้รู้ดีรู้ชอบแล้ว พระองค์ไม่ได้เสวยสุขเดียวเพียงแต่เพียงลำพัง ได้เสด็จผู้ดำเนินจาริกเที่ยวไปสู่คามนิคมน้อยใหญ่ เพื่อแสดงธรรมแนะนำสั่งสอน ธรรมที่พระพุทธเจ้านั้นทรงแสดงนั้นเรียกว่าปริยัติธรรม เป็นคุณที่ผู้ปฏิบัติพึงท่องบนจำทรงศึกษาให้เข้าใจในเนื้อความ ใจความในพระปริยัตินั้นประกอบด้วยข้อปฏิบัติ3อย่างคือ ศีล สมาธิ ปัญญา ความสำรวมกิริยากายวาจาให้เรียบร้อย ไม่ประพฤติร่วมกิเลสอย่างหยาบเรียกว่าศีล การรักษาใจให้ตั้งมั่นในอารมณ์เดียว ไม่เกาะเกี่ยวด้วยนิวรณ์ อันเป็นเครื่องกั้นจิตให้บรรลุความดี เรียกว่าสมาธิ การทำทิฏฐิคือความเห็นให้ถูกต้องซื่อตรงไปตามความเป็นจริง เรียกว่าปัญญา ศีลสมาธิปัญญานี้เรียกว่าปฏิบัติธรรม เป็นคุณที่ผู้ปฏิบัติพึงดำเนินกายวาจาใจและทิฏฐิให้เป็นไปตาม เมื่อปฏิบัติศีลสมาธิปัญญา บริสุทธิ์บริบูรณ์บรรลุถึงมรรคผลนิพพานอันใด มรรคผลนิพพานอันนั้นเรียกว่าปฏิเวทธรรม เพราะเป็นคุณที่ผู้ปฏิบัติสามารถรู้แจ้งแทงตลอดด้วยตนเอง ปริยัติก็ดี ปฏิบัติก็ดี ปฏิเวทก็ดี รวมเรียกว่าพระธรรม เพราะเป็นสภาพที่ทรงให้คนเป็นคนดี ไม่เป็นคนชั่ว ไม่ตั้งอยู่ในที่ดี ให้ตั้งอยู่ในที่ชั่ว มีทุคติอบายเป็นต้น หมู่ชนที่ฟังคำสั่งสอนของพระเจ้าแล้ว ปฏิบัติศีลสมาธิปัญญา จนสามารถ ตัดอาสวะกิเลสได้ขาดจากสันดานโดยเอกเทศบ้าง โดยสิ้นเชิงบ้าง ท่านเหล่านี้เรียกว่าพระสงฆ์เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติเสมอกันด้วยศีลและทิฏฐิ พระสงฆ์ส่วนใหญ่มีอัธยาศัยร่วมใจกับพระพุทธเจ้า คือช่วยแสดงธรรมแนะนำสั่งสอนแก่หมู่นิกรชน ให้ประพฤติพ้นโทษทุจริตสถิตอยู่ในคุณงามความดี พระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ดีชอบ พระธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งสามประการนี้รวมเรียกว่าพระรัตนตรัย ผู้ที่เข้ามาขอบรรพชาอุปสมบทพึงถือว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือเสียก่อน ดังนั้นเธอทั้งหลายพึงตั้งใจน้อมจิตณบัดนี้ว่า ข้าพเจ้าถือพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าถือพระธรรมว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าถือพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือของข้าพเจ้า เมื่อถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือดังนี้แล้ว จึงสมควรได้รับการบรรพชาอุปสมบทในพุทธศาสนาสืบต่อไป อันหนึ่งพึงรู้จักหน้าที่ของการบรรพชาอุปสมบทนั้นว่ามีประโยชน์อย่างไร เมื่อจะกล่าวให้เห็นโดยง่าย คือมีประโยชน์ได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยมาพระธรรมวินัย และปฏิบัติศีลสมาธิให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ง่าย เพราะความเป็นคฤหัสถ์มีกิจกังวลมาก ทั้งตั้งอยู่ในที่ใกล้กับอารมณ์อันเป็นที่รักที่โลภที่โกรธที่หลงมัวเมาไม่เป็นหนทางให้ปฏิบัติดีได้ การถือเพศเป็นบรรพชิตมาละกิจกังวลเสียแล้วทั้งตั้งอยู่ในที่ไกลจากอารมณ์เช่นนั้น ย่อมทำให้สามารถปฏิบัติ ศีลสมาธิปัญญาได้ดีได้ง่าย แต่ใช่ว่าเมื่อบรรพชาอุปสมบทแล้วอาสวะกิเลสจะหมดสิ้นไปทันทีก็หาไม่ ต้องปฏิบัติขัดเกลากิเลสอย่างหยาบด้วยการรักษาศีล ด้วยปฏิบัติขัดเกลากิเลสอย่างกลาง อันมีนิวรณ์ ห้าเป็นต้นด้วยการทำสมาธิ ต้องทำปัญญาเกิด ละเลิกความยึดติเห็นที่วิปริตผิดพลาดไปเป็นความเป็นจริง ต่อแต่นี้จงตั้งใจเรียนพระกรรมฐาน ที่พระโบราณอาจารย์ท่านสอนสั่งสืบต่อกันมา เพื่อเป็นอุบายวิธีทำสมาธิให้เกิดขึ้น และเป็นบรรทัดฐานให้เกิดปัญญาความรู้จริงเห็นจริง พึงศึกษาไปตามบทบาลีดังนี้ว่า เกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นะขา
นะขา
ดันตา
ดันตา
อะโจ
อะโจ
ตะโจ
ตะโจ
ดันตา
ดันตา
นะขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เก สา
เกสาได้แก่สิ่งที่เป็นเส้นๆงอกขึ้นบนศีรษะเบื้องหน้าจดหน้าผากเบื้องท้ายจดปลายคอต่อเรียกว่าผม โลมาคือกระดูกเศษสิ่งที่เป็นเส้นๆงอกขึ้นทั่วสารพางกาย เว้นฝ่ามือฝ่าเท้าเรียกว่าขน หน้าขาคือสิ่งที่เป็นเกล็ดๆงอกที่ปลายนิ้วมือและปลายนิ้วเท้าครบ20 นิ้วได้แก่เล็บ ดันตาคือกระดูกที่เป็นซี่ๆงอกที่คางเบื้องบนและคางเบื้องล่างใช้สำหรับขบเคี้ยวอาหาร ตาโจคือสิ่งที่หุ้มไปทั่วร่างกายได้แก่หนัง เมื่อรู้จักสิ่งทั้งห้านี้แล้วพิจารณาอย่างไรจึงจะให้เป็นพระกรรมฐาน เมื่อพิจารณาแล้วยังเห็นเป็นของสวยของงามน่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจก็ยังไม่เป็นพระกรรมฐาน เพราะการพิจารณาเช่นนั้นเป็นเหตุให้ราคะความกำหนัดยินดีที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วก็จะแก่กล้ามากขึ้น ต่อเมื่อพิจารณาแล้วเห็นเป็นของไม่สวยไม่งามไม่น่ารักใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจ เป็นสิ่งโสโครกปฏิกูลน่ารังเกียจจึงเป็นกรรมฐานเพราะการพิจารณาเช่นนั้น ไม่เป็นเหตุให้ราคะความกำหนัดยินดีและใคร่เกิดขึ้น เมื่อพิจารณาอย่างนี้ยังไม่พอใจเป็นของโสโครกปฏิกูลน่ารังเกียจจงพิจารณาดูส่วนทั้งห้าคือสีสันฐานกลิ่น ที่เกิดที่อยู่ของผมขนเล็บฟันหนังว่าสีเป็นเช่นไร สันฐานรูปร่างเป็นเช่นไร กลิ่นเป็นเช่นไร ที่เกิดที่อยู่เป็นเช่นไรเมื่อพิจารณาไปก็จะเห็นว่าสีเป็นของไม่สวยสันฐานรูปร่างไม่น่ารัก กลิ่นเหม็นที่เกิดที่อยู่ก็เกิดอยู่ในที่ชุ่มแช่อยู่ด้วยโบโบโลหิตในร่างกายเหล่านี้ เพราะว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นธรรมชาติสกปรกโสโครกเป็นธรรมดา สมัยใดเมื่อพิจารณาแล้วว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นของโสโครกปฏิกูลน่ารังเกียจ สมัยนั้นจงรักษาอารมณ์เช่นนั้นไว้นั่นแหละเป็นอารมณ์กรรมฐาน เพราะ เป็นอุบายถ่ายถอนความกำหนัดรักใคร่ยินดีและราคะออกจากสันดาน ทั้งเป็นบรรทัดฐานให้เปิดปัญญาความรู้จริงเห็นจริง ว่า ผมขนเล็บฟันหนังกับสังขารร่างกายชีวิตจิตใจนี้ สักว่าเป็นธาตุอันหนึ่งอันหนึ่งที่รวมกันเข้า ล้วนเป็นอนิจจังไม่เที่ยงไม่ตั้งอยู่คงที่ ทุกขังมีความเสื่อมสิ้นพินาศเสียหายเป็นธรรมดา เป็นอนัตตาไม่อยู่ในอำนาจของผู้ใดไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของของเรา ไม่ใช่ตัวตนสาระของเรา เมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้ว ย่อมเปิดปัญญาความรู้จริงเห็นจริง เมื่อเปิดปัญญาความรู้จริงเห็นจริงแล้ว ย่อมละวางอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเสียได้ เมื่อละวางอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเสียแล้ว จิตก็จะหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส บรรลุถึงธรรมพิเศษคือพระนิพพาน ในการดับจบสิ้นโดยสิ้นเชิง ต่อแต่นี้จะมอบผ้ากาสายะให้เพื่อสำเร็จเบื้องต้นแห่งการบรรพชา